ทรัพย์มือสองต้องแซม โอกาสดีๆที่นักลงทุนไม่ควรพลาด โครงการเพรสทีจซีเอ็ม ติดถนนห้วยแก้ว ใจกลางเมืองเชียงใหม่ รหัสทรัพย์ 3A1676 ที่ดินจำนวน 7 แปลงติดต่อกันเป็นรูปหลายเหลี่ยม ติดถนน 2 ด้าน ขนาดแปลงที่ดินด้านทิศเหนือกว้างประมาณ 71 เมตร และด้านทิศตะวันออกกว้างประมาณ 53 เมตร ลึกสุดประมาณ 184 เมตร ภายในมีทั้งหมด 4 อาคาร อาคารที่ 1 เป็นอาคารสูง 8 ชั้นจำนวน 46 ห้อง ถัดมาจะเป็นอาคารที่ 2 เป็นอาคารสูง 8 ชั้นจำนวน 92 ห้อง และอาคารที่ 3 เป็นอาคารสูง 8 ชั้นจำนวน 92 ห้อง ทั้ง 3 อาคารมาพร้อมที่จอดรถใต้ดินและห้องร้านค้าจำนวน 17 ห้อง สามารถทำเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ก็ได้ อาคารที่ 4 เป็นอาคารสูง 12 ชั้นจำนวน 128 ห้อง มาพร้อมสำนักงานและห้องอาหาร 5 ห้อง สามารถต่อยอดเป็น Mixed Use Building ได้ เหมาะสำหรับการลงทุนในธุรกิจโรงแรมและที่พัก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้อยู่อาศัยที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง สำหรับใครที่กำลังมองหาทรัพย์มือสองดูรายละเอียดทรัพย์เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ สนใจนัดชมทรัพย์ติดต่อแซมได้ที่ Line @samline www.sam.or.th หรือโทร 1443 ทรัพย์มือสองต้องแซม